เกริ่นนำคำสอน ความสุข และความทุกข์ของคนเรานั้น อยู่ที่การทำใจเป็นสำคัญ สิ่งอื่น เป็นเพียงปัจจัยภายนอกเท่านั้น เช่น มีคนทำให้เราโกรธ เราอาฆาตแค้นเขา เราก็เกิดความกลุ้มใจ ส่วนคนที่เราโกรธนั้น เขาไม่ได้รับรู้อะไร ใจของเราต่างหากที่รับรู้ ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ กล่าวไว้ว่า ความกลุ้ม เป็นอาการแห่งทุกข์นั่นเอง ความทุกข์นี้ เป็นตัวผล ต้องมาจากเหตุ เหตุคือความอยากในสิ่งต่างๆ เช่น อยากได้ อยากมี อยากจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเกิดความอยากขึ้นแล้ว ความติดพันในสิ่งที่ตนอยากมีก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาการร้อนใจก็เกิด ร้อนใจเพราะไม่สมอยาก หรือสมอยากแล้ว แต่มันผ่านไปเร็วนัก อยากให้มันอยู่กับตนนานๆ ก็ไม่ได้สมมุ่งหมาย เพราะไม่ได้สมมุ่งหมายนี่แหละ จึงเกิดความกลุ้มใจ และทำอะไรหลายอย่าง ที่คนธรรมดาเขาไม่ทำกัน สรุปได้ว่า ความกลุ้มใจทำให้เกิดความทุกข์ ถ้าอยากมีความสุข ก็อย่ากลุ้มใจ วิธีสร้างสุขแก่ใจง่ายๆคือ ต้องปล่อยวางใจให้ได้ ทำใจให้ได้ ปรับตัวให้ได้ หยุดใจให้ได้ เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่ มักเกิดมาจากการปล่อยวางไม่ได้ ทำใจไม่ได้ ปรับตัวไม่ได้ และหยุดใจไม่ได้ ดังนั้นสุขหรือทุกข์จึงอยู่ที่การทำใจเป็นสำคัญ ถ้าใจเย็นก็เป็นสุข แต่ถ้าใจร้อนก็ต้องทนทุกข์ตลอดไป สุภาพ หอมจิต ผู้สรรสาระในนามคณาจารย์ สำนักพิมพ์เลี่ยงเสียง เพียรเพื่อพุทธศาสตร์ กลุ้มใจไปทำไมกัน กลุ้มใจโรคร้ายทำลายชีวิต ทุกวันนี้หนังสือพิมพ์รายวันหลายฉบับ ได้ลงข่าวเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายของหญิงสาวกับชายหนุ่มบ่อยๆ นานไป การฆ่าตัวตายของคนพวกนี้ จะไม่เป็นข่าวต่อไปแล้ว เพราะมีการฆ่ากันบ่อยๆจนชินไปเอง นอกจากข่าวการฆ่าตัวตายแล้ว คนที่มีภารกิจมากๆได้กลายเป็นโรคสติวิปลาส ต้องไปอยู่โรงพยาบาลก็มี ได้ลองถามหมอทางจิต ทราบว่าเดี๋ยวนี้คนไข้ทางใจมีมากขึ้นทั้งหญิงและชาย เพียงระยะปีเดียวเท่านั้น สถิติคนไข้มีเพิ่มมากขึ้น ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ถามผู้รู้บางคนก็บอกว่าการครองชีพฝืดเคือง เศรษฐกิจตกต่ำ ทำมาค้าขายไม่ได้เงิน ลงทุนไปเท่าใดก็จมหายไปหมด หาได้ไม่พอกับ รายการจ่าย กลุ้มใจไม่รู้จะแก้ทางใด คิดมากเข้าประสาทพิการ ทำอะไรลงไปโดยปราศจากความรู้สึกผิดชอบ กลายเป็นคนเสียคนไป บางคน พลาดหวังในเรื่องสำคัญของชีวิต เช่น หญิงสาวรักกับชายหนุ่ม รักกันมากในขั้นแรกๆ ครั้นต่อมาใกล้ชิดกันมากเข้า ก็เกิดการเบื่อหน่าย ชักที่จะห่างกันออกไป เพียงแต่ห่างไม่เป็นไร ไพล่ไปหาคู่ใหม่ต่อไปมันน่าเจ็บใจนัก โกรธขึ้นมาก็น้อยใจตนเอง กลุ้มใจเข้าห้องปิดประตู นอนร้องไห้ระบายความกลุ้มคนเดียว หนักเข้า ยิ่งเกิดความคิดว่า โลกนี้ไม่น่าอยู่ อย่าอยู่เลย ตายดาบหน้าดีกว่า เลยตัดสินใจผิด และทำผิดจนตัวตายไป กลุ้มใจ โรคร้ายที่ต้องหาทางแก้ เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาของสังคมในสมัยที่ตามใจกิเลส บางรายก็ไม่มีเรื่องมากมายอะไร มีการขัดใจกับใครๆเพียงนิดหน่อยเท่านั้น ใจเร็วตัดสินใจลาโลกไปเสียแล้ว น่าเสียดายในชีวิต ที่กำลังจะก้าวหน้า อย่างหนุ่มแน่น จะเป็นกำลังของชาติบ้านเมืองต่อไป แต่มาแพ้ต่อความกลุ้มเพียงเล็กน้อย ก็มาด่วนลาโลกไปเสียได้ เหตุการณ์เช่นนี้เป็นเรื่องที่ควรจะช่วยกันหาทางบำบัดปัดเป่าให้หายไปจากสังคมให้ได้ เพราะกลุ้ม เรื่องเล็ก จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ คนที่มีความกลุ้มเกิดขึ้นในใจ บางทีก็ไม่ใช่เรื่องมากและใหญ่โตยากเข็ญอะไรเลย เขากลับเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด เขาเป็นคนกลุ้มที่สุดในโลกเสียแล้ว ไม่คิดได้เห็น ว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เขาปล่อยให้ความกลุ้มครอบงำจิตใจ จนไม่มีช่องทางที่ความจริงจะส่องเข้าไปถึงจิตใจได้เลย ถ้าได้รับความจริง อันเป็นประทีปของชีวิตบ้าง เขาก็คงนึกว่า มันเป็นเรื่องนิดเดียว เราคิดมากไปเอง ทุกข์ ของยสกุลบุตร ยสกุลบุตรเป็นลูกคนมั่งคั่งในเมืองพาราณสี อยู่ในบ้านที่สบายมาก วันหนึ่ง เขาตื่นขึ้นในเวลาดึก ได้เห็นสิ่งที่เขาไม่นึกว่าจะได้เห็น เป็นภาพของสาวใช้ ที่นอนในท่าแปลกๆมองดูแล้วก็น่าเกลียด ไม่งามตาแม้แต่น้อย เขาไม่เคยพบภาพแบบนั้นมา ก็เกิดความอึดอัด เห็นว่าโลกเป็นสิ่งน่าเบื่อหน่าย ทนดูภาพอันน่าเกลียดต่อไปไม่ไหว ก็เดินออกจากบ้าน บ่นพึมพำไปคนเดียวว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ เดินบ่นไปโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังเดินไปทางไหน ผลที่สุด ก็เดินไปพบนายแพทย์ผู้ที่ยิ่งใหญ่ของโลก คือพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสบอกกับยสะว่า ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง มาเถิด ฉันจะบอกยาแก้กลุ้มให้แก่เธอ พอได้ยินว่ามียาแก้กลุ้มก็เข้าไปหา ไปไหว้แล้วก็นั่งณที่โคนส่วนข้างหนึ่ง ได้ฟังธรรม ทราบความตื้นลึกหนาบางของชีวิต กลายเป็นคนหมดกลุ้ม และมีความสงบทางใจต่อไป ทุกข์ ของนางปตาจารา ปตาจาราเป็นธิดาสาวของท่านเศรษฐีใหญ่ มีความรักกับคนใช้ เรื่องมันจะแดงขึ้นมาก็พากันหนีไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก อยู่กันนานจนได้ลูกถึง2 คน ทุกครั้งที่คลอดลูก ก็ใครจะไปคลอดที่บ้านเดิมตามธรรมเนียม แต่ผัวไม่ยอมไป นางหนีไปคนเดียว บังเอิญไปคลอดกลางทาง ผัวมาทันก็พากลับ คลอดครั้งที่สอง ก็ดำเนินวิธีแบบนั้นอีก แต่การคลอดครั้งนี้มีเรื่องดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลง ฝนตกหนัก พายุจัด ได้รับความลำบากมาก ผัวตามมาทันพอดี ก็ทำการช่วยเหลือ แต่ผัวไปถูกงูกัดตายที่จอมปลวก เมียทนหนาวอยู่จนสว่าง พอฝนหาย ก็เดินทางไปบ้านเดิม ถึงแม่น้ำ วางลูกคนเล็กไว้บนฝั่งนี้ พาลูกคนโตข้ามไปก่อน ถึงฝั่งก็ปล่อยลูกคนโตไว้ เดินท่องน้ำไปรับลูกคนเล็ก นกใหญ่ผ่านมาเห็น นึกว่าชิ้นเนื้อ ก็โฉบเอาเด็กนั้นไป แม่เห็นเข้าก็ตกใจ ยกมือไล่ร้องตะเพิด ลูกคนโตคิดว่าแม่เรียกตน ก็จึงกระโดดลงน้ำ กระแสน้ำเชี่ยว พัดพาเด็กไปถึงแก่ความตาย นางเสียใจมาก ขอให้คิดดู ผัวตาย ลูกคนโตตาย ลูกคนเล็กก็ตาย จะไม่เป็นทุกข์ไหวหรือ กลุ้มใจมาก เดินไปบ้าน เหมือนคนไม่มีใจ ไปถึงบ้านเดิมทราบว่าพายุพัดบ้านพัง บิดามารดาพี่ชายตายหมด เขาเอาไปเผาที่เชิงตะกอนเดียวกันที่ฝั่งน้ำโน้นแล้ว ดวงใจน้อยๆของหญิง อันเป็นเพศที่อ่อนแอ ได้พบกับความทุกข์หนักๆมาสดๆร้อนๆก็มากระทบกับความทุกข์แบบใหม่เข้าอีก เป็นภาวะอันสุดแสนที่หญิงจะทนได้ หมดความรู้สึกผิดชอบ หมดสติสมปรดี ล้มลงนอนนิ่งไปพักใหญ่ พอตื่นขึ้นก็เดินเซซังไปตามเรื่อง ไปอย่างไม่มีจุดหมาย จนเขาเรียกกันว่าหนังบ้า บ้า เพราะการกระทบกระทั่งอย่างแรงในคราวนั้น ชะตากรรมของนางยังไม่หมดเสียทีเดียว จึงเซซังเข้าไปหาพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมเทศนา พบความจริงแท้ของชีวิต หายกลุ้ม และไม่มีอะไรจะให้กลุ้มอีกต่อไป